มึงไปทำงานไหนมาปิดเทอม
อยู่แถวบ้านแหละทำงานแถวบ้านเฮ้ยได้ข่าวไปกรุงเทพมานี่ไปทำอะไรวะ
ก็ไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้รวยอะไรนะ
อ๋อไปแล้วไปทำอะไรอะ
เก็บขวดขาย
เก็บขวดขาย
กูจนไง
ทำไมไม่ขายแถวแหลมอ่ะ
แหม มึงให้กูไปแย่งอาชีพใครเขาอะ
อืมไม่ได้หรอก ปั๊บเขาจองมาแถวแหลมอ่ะ นะ
แล้วในข่าวขายเตี๋ยว
ไม่ขายเจ๊ง
เอาความจริง
จนไงเรื่องเจ๊ง
ไหนว่ามึงอยู่บ้านแถวบ้านไม่ทำงานเหี้ย
ไม่ทำงานอะไรหรอกอยู่บ้านนั่งนี่นั่งดูหุ้น
แหมหุ้น พูดเหมือนมึงรวยอ่ะ
หุ้นหุ้นที่
แล้วก็จริงก็จริงก็มึงรวยก็
หุ้นที่ใส่เสื้อผ้าโชว์อะ
อันนั้นหุ่น
อะไร
ก็เขาว่าอะไรวะเขาบอกว่าคนคนมีตังค์ส่วนใหญ่อะหน้าตามักจะไม่ดีไง
อ่า
ส่วนคนหน้าตาดีมักจะไม่มีตังค์กูง่ายกูเก็บขวดขาย
ก็ขี้เหร่มีตังค์ใช้อ่ะ
ก็
ก็มีตังค์ใช้อ่ะ
ก็กูจนไง
ก็มีตังค์ใช้ไง
ก็บ้านจนบ้านไม่มีข้าวกิน
ก็แห้วไง
ก็บ้านไม่มีข้าวกิน
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เออก็กูไม่มีไม่มีข้าวกิน
แล้วกินอะไรแล้วกินอะไร
ไข่ปลาคาเวียร์ จนไง
เดิน
จน คือไม่ได้รวยแบบเสียปั๊บเสียคิวเลยนะขายหมูหยองไอ้ปั๊บก็ขายมายองเนส
ไม่ โอ้ยแล้วนี่ขายอะไร
ขายขวดขายขวด
เฮ้ยได้ข่าวนี่ ขายขวด
ขวด
ขวดนะ ไม่เพี้ยนอย่างอื่นนะขวดนะ
เออขวดขวด
เออเฮ้ยแล้วธุรกิจอะ
อะไร
แอล
เอ้ยอย่าล้ออย่าล้อไม่เอาไม่ชอบ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
ตัง
เนี่ย
บัตรเสือก
ไม่ทำไม
ก็เวลาเขาหาว่ากูเสือกนะพอหาว่ากูเสือกกูหยิบกระเป๋าปุ๊บควัก ผมมีบัตรเห็นนะ
เดี๋ยว
ก็แบบมึงว่าเอ้ยเสือกชูแบบมีบัตร
รวยไงมีบัตร รวยไง
บัตรใบละห้าบาทเก็บตังค์ซื้อ
ไม่มี
เก็บขวดขาย
ใบเดียวในโลก
ไอเนี่ยกระป๋องเบียร์สามกระป๋องบาท เก็บขวดก็สามกระป๋องสิบห้ากระป๋องห้าบาทเนี่ยไปซื้อมา
ฮะ
จนไงกระป๋องละกระป๋องละไม่ไม่รู้แต่สามกระป๋องสามกระป๋องบาท
ป๋องนะ ป๋องละป๋องกระป๋องกระป๋องอลูมิเนียมอ่ะ
เออกระป๋องเบียร์กระป๋องไอ้โค้กอะไรพวกนั้นอ่ะ
ไม่เคยกินกินวอดก้า
โอ้โห โอ้โห กินวัดก้า